ภาพเหตุการณ์สถานการณ์น้ำครับ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง โอ้ย มวลน้ำมหึมา ย้ายมาครับ น้ำมันเก่านี่แหละครับ ไหลมาฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่วมอามตามพี่น้องเอ้ย แผนการเข้าไปตั้งเต็นท์ศูนย์บัญชาการ ศูนย์อำนวยการไหมศูนย์อำนวยการกู้ภัยของกู้ภัยรวมใจ หมายใจว่าสิเข้าไปในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อบรรเทาและก็ช่วยเหลือพี่น้องนี่ล่ะ อันแนมเบิ่งแล้ว อันสิพากันไปตั้งเต็นท์ไว้หม่องจังใดล่ะยะอ้ายบัดนี้ ว่าสิไปตั้งศูนย์ตั้งเต็นท์ไว้หม่องจังใดแนมไปน้ำก็คือมาหลายแท้ โอ้ย ไปแนวใดเนาะบาดนี้พุ่นบ่หม่องป่าเขียวๆพุ่นบ่เนาะ สิมีไฟฟ้าใช้บ่เนาะแต่ว่าหมู่เฮาก็มีอันโซลาร์เซลล์อยู่ดอก ผมนี่เป็นทีมสนับสนุนทีมที่2 2หา3พุ่นละทีมแรกเพิ่นก็ survey ไปแน่แล้วล่ะ ภาพตัวนี้อันก็ได้มา จากผู้เขาเจ้าส่งมาให้ดอกบ่ได้ถ่ายเองบ่มีโดรนมาเถอะ <laughs> นะครับที่ลงพื้นที่ อันสิไปแนวใดแล้วมายังว่าอยู่ ตั้งไว้จังใดล่ะนี่ โอ้ยคักหลายพี่น้องมวลน้ำมือมา เข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดกับท่วมอามตามอยู่อำเภอจังหารครับ จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่มื้อนี้ก็13แล้วนะครับ เป็นไดพี่น้องทางร้อยเอ็ดครับ จังไดจะอย่าอันลุยน้ำคักเลยเด้ออันนี้คือเต็นท์ของเทศบาลอบต.เพิ่นนี่ก็ได้ <laughs> นะครับกำไฟหม่องนี้ก็ได้นะครับ มันก็บ่เป็นธรรมดาเด้อันน้ำก็ได้ น้ำมันก็เริ่มเป็นน้ำเน่าแล้วล่ะพี่น้องคันแม่นไหลมาฮอดปานนี้ผ่านมาหลายจังหวัดแล้ว คักหลายเติบ อันหมู่ผมสิไปอยู่จังใดเลยบัดนี้ รถเข้าได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ ผู้ไป survey ก็ยังบ่ทันได้ส่งข่าวมาอยู่บอกว่าอันสัญญาณก็บ่ค่อยดีปานใดส่งภาพช้าว่าซั่น ส่งได้เทื่อละ10วิ <laughs> ไล่ก็ได้นะครับ นั่นครับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้ถูกน้ำท่วมครับ เป็น อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดพะนะโอ้โห บ่มีหม่องไป โอ้ยเตรียมโตกันนะพี่น้องเด้อ อาจสิบ่มีคลิปจัก2มื้อ3มื้อ เพราะว่าก็สิได้ไปอันพุ่นละกำไฟทั้งพุ่นละ หาพี่น้องแถวจังหวัดร้อยเอ็ดก่อน ผมก็ได้จัก2-3มื้อ <laughs> บ่เข้าท่าปานใดอยู่แถวนี้เห็นพี่น้องเดือดร้อนเดี๋ยวสิต้องเอาเรือไปพายเอาเรือไปขี่ในจักหน่อยนะครับ แถวจังหวัดร้อยเอ็ด ทีมงานกัดร่วมโตกันแน่ละนะครับ ก็หมายใจว่าในอาทิตย์นี้ก็ว่าสิไปกันนะครับ อันตั้งเต็นท์ใส่ <laughs> เครื่องอุปโภคบริโภค นะครับ ผ้าอนามัยหมดนั่นละ อัน มาม่าปลากระป๋อง ถ่านดังไฟก็เตรียมไปแน่แล้วล่ะครับน้ำดื่มก็เตรียมไปหลายเติบแล้วล่ะนะครับ FC นะครับ FC ถ้าอยากจะสนับสนุน ช่วยเหลือ เป็นปัจจัยก็สามารถที่จะโอนมาได้ เลขบัญชีอยู่ด้านล่างคำอธิบาย นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทากับทีมงานกู้ภัยรวมใจเลิงนกทา ก็สิย้ายสังขารพุ้นละ ไปหม่องน้ำพุ้นละ <laughs> นะครับ สารคามบ่ได้ไป ไปร้อยเอ็ดครับ ในอาทิตย์นี้ มื้อนี้มันก็วันหยังละวันพุธวันหยังไปแล้วนี่ก็ได้สิไปนี่นะครับมื้อ คันบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่แหละครับผม อาจสิบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งจัก 2-3 มื้อเด้อนะครับ ครับ สวัสดีครับ